ลงหาลง
พอดีลงไปเก็บ
บ่อยากเปื้อนก็เปื้อนเด้เนาะ
โอ้ย
บ่มันบักเลิกบ่ คันมันล่มเนาะ
ตมบ่ แต่ว่ามันแต่เป็นเลนที่อยู่เทิงนี่ล่ะ แต่ว่าดินใต้เป็นดินแก่นนี่ ลงเลยถ้าเขาเหยียบเห็นบ่ ถ้าอยู่ของมัน
อ้าว เขาบ่ย่านดอก จะยื้อให้เขา
โอ้ย
มันเปื้อนอยู่แล้วบ่
เตาอยู่โคกคือแก้ส่งใส่ดีแท้
ปลา ปลา
บ่เห็นปลาเลยมันบ่แก้
อุ้ย หลายอีหลีป้าเพ็ญ
มาเฮ็ดเตาซื้อเนี่ย
บ่ให้ผัวหลานให้เจ้าบ่
หำไว้เห็นปลาแล้วส่งเขาย่างบ่แก้ บ่แม่นเด้อ
เกือบ
เออ
โอ้ย ก็ใส่ขายาวลงเบิ่งแน่ เขาก็ใส่ขายาว
สั่นมาไว้
มันเปื้อนนี่ก็แน่สิคิดว่า
ใส่ขายาวนั่นล่ะ มันจังบ่อันนั้น
ผ้าอันนั้นพี่แม่
เปื้อนขา
เออ
ผ้าน้องโฮมพี่
เปื้อนแต่ส่ง
เปื้อนแต่ส่งเขาก็ไปล้างโลด อุ้ย พ่อใหญ่นิดนี่
ไอ้ก็
ตั้งสิแกล้งกันนอกนี่ เออ ไปเจ้าย่างอยู่เบิดมื้อเอาแล้วบาดนี้ ใหญ่เราย่างดูหลาย
หน่อยโลเว้ย
เหมือน อุ้ย
เชียงเชียงนี่แปลก
อุ้ย ตัวพอดีเฮ็ดแห้ง
ถ่ายสุด ถ่ายสุด สะเพเข้ามามาลงนี่
จำน้ำมึงเฮ็ดแห้งเนาะนี่เนาะ
ปลานิ่มนี่นะ ที่บอกว่าปลาหน่อยมาปล่อย
กินแล้วลงทุน
ลงทุนแล้ว
จับดีแล้ว จับดีแล้วจะกินนี่มันเรียบร้อย
ผู้ถ่ากองเชียร์ก็ถ่าอยู่ว่าตอนใดสิล่มลงตม <laughs> กองเชียร์
มันย่างมาบอกข่อยแต่เช้าๆ พุ่น ไอ้ป้อง
บ่
เออ เออ
น้ำเนาะ
นี่ นี่ เออ นี่ นี่ ตัวมันจะงาม ท่วมหลายโพดเลยว่ะ
อันนี้เว้าคือตะกี้
บ่เกินมื้อครึ่งก็บกเบิด มื้อแลงก็บก
โอ้ย ยามแดดเนาะ
คราวเดียว
น้ำแบบว่าบ่ได้แช่จักเทื่อเนาะ
คนนี้บ่ได้หดยากอีก
งามเด้ทีนี่
ถ่ากินหมากโลดบาด ถ่าเก็บหมากโลด
อุ้ย
หลายหลาย
หลายหลาย ปวดแอวและล่ะบาดนี้
ซุ่มดินนั่นบ่ต้องหดยากบาดนี้ โม่ว่าแล
ปลาหลายหลายเก็บบ่ทันพุ่น
บาดนี้
เอ้ย นี่เมืองปลา
สะก่อน มาเล่นมาตัวมันหลาย มันเก่งมันอยู่หันเลย
มันอยู่หันทุกวันซุ่มน่ะ มาเอาซุ่มมันหลาย มันเอาเขาจะเก็บตบถ่ายมัน
กินบ่ถือหม้อคนก็ได้ นี่ตาสวิงนี่มันเที่ยวตรงไหน
ผู้มือเพิ่นดี เพิ่นกำเอา กำเอา คันบ่ใส่ถุงมือนั่นเด้นี่
มันก็เปื้อนเบิดโลดแล้ว
ตัวนี้ต้นสักหัวมันนี่ นี่ ตัวใหญ่เติบมันหัวมันสักลงนี่ มันก็กำลังกั้นใจ กำลังกั้นใจตาย
อยากลงคือกันนี่
โอ้ย
บ่ ตัวนั้นมันตายละ
นี่ต้มส้ม ป๊าด เต็มเลย
เต็มเลยนะ ในข้าวเดียว
โอ้ย โอ้ย มื่น มื่นใหม่ เอาเอ้ย โอ้ย
ระวัง ระวัง เด้งเจอสองคือมันมือผม
ว้าว
ว่าอยู่ตัว
ตาย เอาละบาดนี้
ว่าอยู่ตัว
อะไรวะ เก็บทันอยู่ตัวบาดนี่ คือบ่เห็นเนาะ หั่นคือเป็นขาวๆ อยู่ เบิดละบ่
เก็บไปนำเลย
เบิดไว้ง่ายหรอกป่านนี้
เฮ้ย มันดีกงตมบ่
อันนี้บ่ดี โอ๊ย เจ็บเอว
บักหอยนะ มาโพดเถอะเนาะ เป็นดำๆ อยู่เนาะ หุ่น อุ้ย เอาบักหอยไปออมพร้อม
เขาเลี้ยงหัวอาหารปลาบักหอย
แม่นอยู่
เมื่อวานนี่ ข้าวเดียวก็ไปเก็บ บัดยามเฮาสิเก็บ เฮาก็เอาตัดไม้ไผ่มาสัก สัก สัก สัก
แม่น นี่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ คันแนวนี่มันหลายแล้วเนาะ
เออ
มันหลายแล้วแนวนี่แฮงเฮ็ดง่ายนี่
ไม้ไผ่อัน
แม่น
ตัดอัน
อันนี้นี่มันหลายแล้วนี่ นี่หลายแล้วแนวนี่ประเภทนี่แฮงสบายนี่
ช่วง 2 เมตร 2 เมตรเฮามาสักทั่วหนองนี่ เนี่ยเฮาสิ
แต่ปลาซิวอ่าว
แต่ปลาซิวอ่าว หวานแม่นอีหลีซะบ่
แม่นแล้ว มันจะปลาซิวอ่าวนี่
เอาปลาซิวอ่าวมาปล่อยนำบ่
บ่เด้ ปลาซิวอ่าวบ่ได้เอามาปล่อยเด้
เอามันคือมี
มีมาเองนั่น ปลาซิวนี่บ่ได้ปล่อยซ้ำจังซี่นี่นั่นมัน
อุ้ย
ตัวใหญ่ได้
เอาไปอันนั้นแน่ค่ะ มันสิตายนั่น เก็บ
ไปมื้อก็บ่เห็นมา ว่าอยากปล่อยปลา
เก็บไปปล่อยมันในหั่น ตัวปลาซิวอ่าวนั่น เฮ็ดแนวมัน
แล้วสิทันปลา
หอยนี่ก็พี่แท้เด้นี่
ปลาเข็งนี่หมดตรงเนาะ
อ้อ หัวเป็นกำๆ อยู่ บักหอยมาโพดแท้
เอาออกให้เบิดเด้อปลา
ปลาดุก ปลาดุก มาแต่ไส
เออ ปลาดุกยังมีหลงเหลืออยู่ แล้วขึ้นแนวใดเจ้าสิกำหัวมันโยนขึ้นมาบ่ บ่เป็นปลาคอเด้
อ่ะ มาท่องเอาให้ไว้ให้ข่อยให้แน่
อุ้ย เอ้า มันกำได้อีหลีตัวนี้
เจียนปลาเด้อ จะบ่จักบ่
โอ้ เก่งเนาะ อุ้ย
โอ้ย อยู่ในเหอะนี่มันย่างไว้แล้วมันหมุน
เออ มันหมุนขึ้นนั่นเทิงเด้บาดนี้
เออ เออ
นี่พ่อมาเทได้นี่ ผมเอาไปเทพ่อ
เต้นเร็วเถอะเด้
ลอยลง
ปลาเข็ง ปลาเข็งเนี่ยหันตัว
โอ้ย
ว่ามันสวยมาก มันคือแดด นั่งพิงแดดซะมาฮ้อน
แม่นอยู่
ว่ามันซะมาฮ้อน นั่ง ปลาเข็ง ปลาเข็งบ้านเฮานี่มันปลาเข็งใหญ่
หันตัวซ้ำนำลุงนิดนั่นพอดีตากแห้ง
เมียสามๆ อยู่เนี่ยเอามา
เออ เออ
เป็นถังสองถัง
ปลาเข็งใหญ่เด้
ปลาเข็งแต่รุ่นปลานิลนี่แล้วเอามาปล่อย
เออ ปลาเข็งใหญ่ครับเจ้า
บ่เอาแนวตักมาตัก ตักเต่าตักเอา ตั้งซ้อนน่ะ ดังคุบกบมัน
เนี่ยมันดิ้นขึ้นมา ดีไปส่วนนะบ่
ส่วนเอาโลด
เป็นปลาคอตัวนึงบ่
เอาปลาคอก็มี
ปลาคอก็มีบ่ โอ้ เพิ่นนี่แหละดีลูกปลานิล
เนี่ย ตัวปลาซิวด้วย
เอ้ย
เก่งเก่ง
โตปลาซิวอีหยังมาบด เอ้า กำเอาล่ะ มันวางลง
บ่เอา ปล่อยมันไว้เพิ่นเอาเองเพิ่น
ยกมา
โอ้ โอ้ย
ท่านบ่นอบัดนี้
อ้าว ลูกตม
อีนี่ได้มึงที่เนี่ยมันมา
โอ้ย เนาะ ลุงหม่ำคือบ่มาเก็บ รับมาก้อย เก็บก้อย
สอนไว้ให้เราเนี่ยเก็บปลาเลย
เก็บหยัง เราบ่ได้เอาถังลงมาอีกต่างหาก ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาเพ็ญ
ไผมีเงินซื้อเอาแม่หน้าแม่วอนน่ะ
โว้ย หน้าเจ้าของสิขายไม่ซื้อหน้ามีวอนอยู่
เจ้าขายแต่เมียอ้อยน่ะ
ไร่ละ 200,000 พุ่นว่า
เออ
ไร่ละ 200,000
โอ้ย ฮอดมื้อขาย ขายได้ขายได้ขาย หน้าไร่ละ 200,000 ต้องทำได้ดีบ่หาร
แล้วเราขายแล้วดิ
ขายแล้วบ่
เราขาย 4 ไร่หั่นเด้
โอ้ 120,000 วางสิ 120,000 วางสิก็สิขายอยู่
120,000 คือเนาะ
<laughs> เว้ากลับเนี่ยติเนาะ
เออ
จาก 200,000 เป็น 120,000
แต่เขาขายให้ไร่ละ 50,000 ยังมีปัญญาซื้ออยู่ วางแสนสองแสน นั่งของให้ดีให้มันเหลือ
โอ้ย เข้าปากเจ้าของนี่แหละ อาด
นั่งร่วมกัน นั่งเลยบ่
เอาไหนนั่น ห่วย ว่ามันโยนปลา โอ๊ย
โลขีดพุ่นละ เอา เอาถุงส่วนเอา ได้โล แถมอย่างเดียวมัน
แถมไปเลย แถมไปเลย เจ้าของฟาร์ม แถม <laughs> เจ้าของฟาร์มไหมเนาะ <laughs> ของฟาร์มใจดี นี่ เอาแบบมันบ่ได้ฆ่าโลด
เออ ที่จะมาบาด
แม่นบ่เว้ย